ไม่เคยไลฟ์เลยลองออกมาไลฟ์ยี่สิบเอ็ดวัน ไม่เคยโพสต์เลยลองโพสต์ติดกันอย่างมีอย่างโพสต์ต้องมีพลังยี่สิบเอ็ดวันลองทำอะไรก็ได้ค่ะยี่สิบเอ็ดวันนะคะ แล้วติดตามผลนะคะทำยี่สิบเอ็ดวันแล้วติดตามผล เชื่อครูนะคะยี่สิบเอ็ดวันอย่างน้อยๆเส้นในสมองของคุณมันจะเปลี่ยนไปมันจะมีเส้นบางเส้นที่เป็นเส้นที่กีดกีดกันให้คุณสำเร็จมีเส้นพลังงานความไม่เชื่อของคุณมีเส้นตรรกะพวกนี้ค่ะมันจะอยู่ในสมองพอคุณทำอะไรก็ตามค่ะยี่สิบเอ็ดวันเส้นต่างๆเหล่านี้มันจะถูกคลายออก เหมือนครูไม่เคยเชื่อเรื่องสายมูเลยไม่มีความเชื่อเรื่ององค์พญานาคไม่มีความเชื่อเรื่องแม่นางกวักไม่เคยมีความเชื่อเรื่องมูอะค่ะ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามูคืออะไร คือคือตอนเด็กเคยเห็นอยู่แต่มันพอมันไม่ได้มีความเชื่อก็คือไม่ได้ศึกษาไม่ได้ไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะแต่ในที่สุดยี่สิบเอ็ดวันแห่งความเชื่อยี่สิบเอ็ดวันที่บอกตัวเองพูดทุกวันค่ะว่าฉันโชคดีฉันเป็นคนโชคดีฉันเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญยี่สิบเอ็ดวันกับการจูนจิตตัวเอง สิ่งที่ได้สิ่งแรกครูจะบอกนะคะมันเปลี่ยนชีวิตครูไปตลอดกาลเลยมันทำให้ครูค่ะเชื่ออะไรได้ง่ายขึ้น มันทำให้ครูเข้าใจอะไรได้ง่ายขึ้นมันทำให้ครูเห็นอะไรบางอย่างที่ชัดเจนมากขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะยี่สิบเอ็ดวันเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆค่ะแต่คุณอยากเปลี่ยนด้านไหนมันไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยฉันเป็นมหาเศรษฐีแล้วพูดยี่สิบเอ็ดวันมันไม่ได้เปลี่ยนให้คุณเป็นมหาเศรษฐีเลยยี่สิบเอ็ดวันแต่มันจะเปลี่ยนเส้นในสมองของคุณให้คุณมีความเชื่อว่าคุณนั่นแหละคือมหาเศรษฐีคุณรู้ไหมวันที่ครูทำอะ ตอนที่ทำใหม่ๆอะค่ะ ชีวิตเรายังไม่ได้ดีเลยนะคะเรายังไม่ได้เป็นเจ้าของแบรนด์ที่โด่งดังเราไม่ได้แบบว่าโอ้โหยังไม่ได้ทำธุรกิจด้วยซ้ำมั้งตอนนั้นนะคะจะยังจำไม่ค่อยได้นะยี่สิบเอ็ดวันที่ทำอะค่ะเรายังนั่งดูครูบาอาจารย์อยู่เลยโอ้โหดูสิแกมีเงินยี่สิบบาทโอ้โห แล้วแกเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านได้ แล้วแกบอกให้เราไปทำยี่สิบเอ็ดวันไลฟ์ยี่สิบเอ็ดวันอะไรตอนนั้นไม่ไลฟ์เลยนะคะตอนนั้นยังไม่ได้ทำแบรนด์ด้วยไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้อะไรโอ้โหแกให้เราทำแบบนี้ยี่สิบเอ็ดวันโอ้แม่เจ้า เหมือนที่พี่หนุ่มบอกอ่าพี่หนุ่มมาไลฟ์กับพี่ลุงเนาะพี่หนุ่มบอกว่าให้ทำอะไรเอ่อเนี่ยค่ะยี่สิบเอ็ดวันสามสิบวันเก้าสิบวันอะไรประมาณนี้ค่ะที่พี่หนุ่มมาไลฟ์อะเหมือนเหมือนเหมือนพอได้ครบแล้วค่ะเพิ่ม step เหมือนครูอะค่ะตอนนี้ไม่ต้องนับวันแล้วเนาะเออไม่ต้องนับวันละ เพราะว่าการทำมันไม่ได้เห็นผลทันทีแต่พอเส้นนะคะเส้นที่มันขัดขวางความสำเร็จเรามันย้ายที่มันย้ายที่จากคนที่ไม่เชื่ออ้าวทำไมกูเชื่อง่ายจังวะคุณลองไปดูดิวันไหนคุณเคยสวดมนต์แล้วคุณไม่สวดมนต์คุณจะรู้สึกผิดคุณจะรู้สึกแบบมันยังไงไม่รู้แบบนี้ค่ะ เพราะว่าเส้นมันถูกย้าย เส้นความไม่สำเร็จมันถูกย้ายเส้นที่มันปิดกั้นความสำเร็จมันถูกย้ายเส้นที่มันแบบเชื่ออะไรยากๆมันถูกย้าย วันนี้คุณมองไม่เห็นคุณไม่รู้หรอก ครูอ่ะเอาสูตรที่ครูจำได้อ่ะมาบอกคุณ บางครั้งอ่ะมันก็มีลืมไปเนาะโอ้โหกว่าจะมาเป็นมหาเศรษฐีในวันนี้กว่าจะประสบความสำเร็จในวันนี้มันก็ผ่านนะยิบย่อยอะไรหลายๆอย่างแต่วันนี้ที่เอามาพูดให้ฟังเอาเท่าที่จำได้เอาเท่าที่ค่อยๆเอามาบอกได้ยี่สิบเอ็ดวันเปลี่ยนชีวิตครูจริงๆเพราะจากคนที่ลองยี่สิบเอ็ดวันนะคะลองออกมาลองออกมาแบบว่าอ่ะสมมติเนาะมาเชียร์เพื่อนให้ได้ยี่สิบเอ็ดวันมาแชร์เพื่อนให้ได้ยี่สิบเอ็ดวันมาคุยกับเพื่อนสนทนากับเพื่อนในไลฟ์ให้ได้ยี่สิบเอ็ดวันอะไรก็ตามตั้งเส้นในสมองของคุณยังไงก็เคลื่อน มันเป็นเส้นที่วันนี้อะไรถูกปิดกั้นในชีวิตคุณให้ให้ไปสังเกตนะคะ ครูอยากจะบอกว่าสิ่งที่ครูให้คุณน่ะมูลค่ามันมันมหาศาลมากจริงๆครูเชื่อว่ามีไม่กี่คนหรอกที่ประสบความสำเร็จจากการที่ลองทำดูก่อนทำเองทำให้เกิดผลลัพธ์ก่อนแล้วเอามาบอกครูมั่นใจค่ะว่ามีไม่กี่คนหรอกครูมาจากคนที่ไม่เคยถูกดันเลยนะคะไม่มีใครดันไม่มีใครมาช่วยไม่มีใครดึงเป็นคนที่แบบพยายามด้วยตัวเอง พยายามทำด้วยตัวเองเรียนรู้ด้วยตัวเองพอเกิดผลลัพธ์แล้วก็เอาผลลัพธ์มาโชว์มันเกิดจากการขี้อวดขี้โชว์ผลลัพธ์นั่นแหละค่ะ